สวัสดีครับสาระพันคลิปนะครับคลิปนี้เป็นการเปรียบเทียบอะไหล่ ที่จะใส่ร่วมกันได้นะครับ ระหว่างรุ่น Czi กับเวฟ 110i ก่อนที่เราจะ เข้าไปเรียนรู้กับเวฟ 110i อีกครั้งนะครับ Czi ไม่มีเอกสารไม่มีข้อมูลนะครับ ก็มีข้อมูล การใช้อะไหล่ร่วมระหว่างเวฟ 110i นะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับกับ Czi นะครับ Czi ทำมาน่าจะเป็นมีรุ่นเดียวนะครับ อะไหล่ที่ใส่ร่วมกันได้นะครับมีอะไรมั่งนะครับ นี่นะครับชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงทั้งหมดนะครับคลัตช์ชุดที่1นะครับที่ต่อจากข้อเหวี่ยง ใส่ร่วมกันได้นะครับ ชุดคลัตช์ตัดต่อกำลังชุดที่2นะครับใส่กันได้นะครับ แข้งเครื่องนะครับแข้งเครื่องทั้งซ้ายและขวานะครับใส่กันได้นะครับ CZ กับเวฟ 110i ฝาครอบคลัตช์นะครับ และก็ฝาครอบล้อแม่เหล็กนะครับ นี่สองตัวนี้ก็ใส่กันได้นะครับ นี่ล้อแม่เหล็กชุดตับเป็ดข้อเหวี่ยงนะครับพูดผิด ใส่กันได้นะครับเป็นเวฟ 110i รุ่นแรกนะครับรุ่นต่อมาใส่ไม่ได้นะครับไม่เหมือนกันนะครับ ตับเป็ด ผมเคย พยายามจะดัดแปลง 110i เวฟ 110i รุ่นแรกกับรุ่นที่2ที่3นี่มันไม่เหมือนกันนะครับ ตำแหน่งร่องริมไม่เหมือนกันแต่อันนี้คงจะพูดถึง Czi กับเวฟ 110i รุ่นแรกนะครับ สามารถใส่ร่วมกันได้นะครับ ต่อไปลูกสูบแหวน ตัวนี้ก็ใส่ร่วมกันได้นะครับ ต่อไปชุดฝาสูบพวกทุกตัวนะครับสปริงวาล์วนะครับ เล็บวาล์ว นี่นะครับใช้ร่วมกันได้ ก็จะ มี ใส่ร่วมกันไม่ได้ก็เป็นแคมชาร์ปนะครับ หรือเพลาลูกเบี้ยวนะครับ นี่นะครับ ใส่ร่วมกันไม่ได้เพราะว่า จะมีกลไกลดกำลังอัด นะครับ ตำแหน่งไม่เหมือนกัน ก็ใส่เฉพาะรุ่นนะครับ ฝาครอบสเตอร์หน้านะครับไม่เหมือนกัน ต่อไปเป็นชุดสตาร์ทนะครับ นี่ครับกลไกชุดสตาร์ทนะครับ เฉพาะเวฟ 110i นะครับรู้สึก CZ ไม่มีสตาร์ทมือ นะครับ ECM นะครับ ECM ตัวนี้ร่วมกันไม่ได้นะครับคนละกล่องนะครับ อันนี้ ชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับไม่เหมือนนะครับใส่กันไม่ได้นะครับ ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้นะครับ ใส่ร่วมกันได้ ออกซิเจนเซนเซอร์นะครับตัวที่อยู่ด้านไอเสียนะครับใส่ร่วมกันได้นะครับ เซนเซอร์ที่อยู่ชุด เรือนลิ้นเร่งนะครับ3ตัวนะครับ ใส่ร่วมกันไม่ได้เพราะว่ามันมาเป็นชุดนะครับนี่นะครับ ตรวจจับแรงความดันท่อไอดี ตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งนะครับตรวจจับอุณหภูมิอากาศมันมาเป็นชุดนะครับก็ของใครของมัน แล้ว ที่ใส่ร่วมกันไม่ได้อีกก็คือ pulser coil นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ CKP เซนเซอร์ด้วยนะครับก็ ของใครของมันนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็อาจจะออกอาการนะครับอาจจะ body เหมือนกัน เวลาซื้อมา ดู กล่องดูรุ่นนะครับ pulser coil หรือ CKP sensor เป็น2ทั้งเซนเซอร์แล้วก็ pulser coil ตัวนี้นะครับ ระบบไฟไม่ออกหัวเทียน เราก็จะดูตัวนี้ก่อนนะครับขาดชอบขาดนะครับขาดได้นะครับเส้นลวดเส้นเล็กเพราะนั้นแล้ว ร้านอะไรบางร้านนะครับ ไม่รู้เหมือนกันเราให้เวฟ 110i มาใส่ CZ ให้ CZ มาใส่ Czi มาใส่เวฟ 110i ก็ เสียเวลานะครับ ดูคลิปนี้ก็ เจาะจงให้ถูกรุ่นนะครับ ไม่ต้องกลับไปเปลี่ยนนะครับ ต่อไปหัวฉีดนะครับ ใส่ร่วมกันได้นะครับหัวฉีด นี่อีกตัวหนึ่งที่ใส่ร่วมกันได้ก็คือปั๊มติ๊กนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าบางทีเราไปซื้อเราไม่ต้องไปเถียงเขานะครับแต่ว่าเมื่อเรามีข้อมูลนะครับ อันนี้พูดถึง องศาพวกนี้นะครับมันจะเข้าถังน้ำมันได้พอดีนะครับก็คือใส่ร่วมกันได้ระหว่าง Czi กับเวฟ 110i นะครับ ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือคอยจุดระเบิดนะครับ คอยจุดระเบิดบางที ไป บางร้านก็ขายหนักเกินนะครับของแท้นะครับ เผอิญมีเจอซากเวฟ Czi นะครับซื้อซากมา1,000เนี่ยนะครับคุ้มเลยนะครับมีคอยติดมา รถอาจจะซื้อซากที่โรงพักรถเกิดอุบัติเหตุรถมันซ่อมไม่ไหวนะครับก็ซื้อซากมาเพื่อเอาอะไรได้นะครับ ไม่ใช่ไป นี่คือแนะนำนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวนี้ใส่ร่วมกันได้นะครับคอยหัวเทียนถ้าจะมาซื้อของใหม่นี่ก็ ราคาสูง ซื้อซากมาได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้คือฟินคอยนะครับฟินคอยกับ pulser coil ที่มันทำมาเป็นแบบนี้นะครับของแท้ ล้อแม่เหล็ก ล้อแม่เหล็กนี่คง อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ หรือไม่แน่ใจแต่ว่าในคู่มือบอกว่า ชุดขดลวดนะครับไม่ได้บอกล้อแม่เหล็กนะครับ เพราะว่าที่มันไม่ตรงร่องริมนะครับ ไฟแก่ไฟอ่อนนะครับร่องริม เพราะนั้นล้อแม่เหล็กเปรียบเทียบที่หลังได้นะครับฟินคอยนะครับ ใช้ร่วมกันได้เฉพาะรุ่นสตาร์ทเท้านะครับ สตาร์ทมือไม่ได้นะครับสตาร์ทไฟฟ้าไม่ได้นะครับสตาร์ทไฟฟ้าจะใช้เฉพาะ เวฟ 110i นะครับเวฟ 110i เอาไปใส่ Czi ไม่ได้เพราะว่า Czi ไม่มีสตาร์ทไฟฟ้าสตาร์ทมือนะครับ สรุปว่า ใส่กันได้ถ้าหากว่าเป็น สตาร์ทเท้านะครับ หรือ เอาสตาร์ทไฟฟ้าไปใส่สตาร์ทเท้านี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ เอกสารไม่แนะนำมาไม่บอกนะครับก็ลองดูได้นะครับ ถ้าหาก body รูน็อตมันตรงกัน แต่ ถ้ามันใส่แล้ว Pulser coil อาจจะไม่ได้อย่างนี้นะครับ เปลี่ยน pulser coil เฉยๆก็ลองดูนะครับ เพราะว่ามัดไฟตรงนี้ผลิตไฟ AC ขึ้นมาเดี๋ยวไปเข้าแผ่นชาร์จก็คงจะไม่เป็นไร น่าจะดัดแปลงได้นะครับ กรณี เอาสตาร์ทไฟฟ้าเวฟ 110i นะครับ ไปใส่ Czi นะครับ ลองดูได้ยกเว้น pulser coil นะครับไม่ได้นะครับ ชุดมอเตอร์สตาร์ทนะครับมอเตอร์สตาร์ทเฉพาะรุ่นเวฟ 110i ครับ ชุดเรือนไมล์นะครับ ก็ใส่กันไม่ได้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Honda นะครับเผื่อกรณี ที่เรา มีซาก Czi นะครับ อยากจะ ถอดอะไรนะครับ ก็อยู่ในคลิปนี้นะครับ มาใส่เวฟ 110i รุ่นแรกนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ในช่างที่เปิดร้านนะครับ ก็ มีชิ้นส่วนที่โชว์มาประมาณนี้ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็จะเจาะลึกเวฟ 110i อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ข้ามค่ายไปยามาฮ่ามั่งนะครับ นิดหน่อยยามาฮ่ามีข้อมูลนิดหน่อยนะครับพวก มีโอ 115i นะครับ ข้อมูลไม่ค่อยชัดเจนเหมือน Honda นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ